สวัสดีครับผม นี่พี่น้องเอ้ย ได้ไก่มื้อนี้ ได้ไก่ ไก่บ้านครับ ซื้อมาจากตลาด ต้มซั่วใส่ใบมะขามอ่อนๆ นี่ โอ้ย แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง พอแต่เฮาสับแล้ว เฮาก็ต้มถิ่มไว้นะครับ จนกว่ามันสิเปื่อยนะครับ เฮามาสีกเอาทีหลังนะครับ ใส่ใบมะขามอ่อนลงไปเลยนะครับ พอแต่เดือดได้ที่แล้วครับ เฮาก็สิปรุงลงครับ ถ้ามันเย็น ก็มาสีกครับบัดนี้ ครับพี่น้อง พอแต่เฮาปรุงลงแล้วครับ ให้มันเย็นครับ ถ้าสีกก่อนนี่ มาแล้วพี่น้องเอ้ย สีกแล้วแล้ว เตรียมซั่วเลยครับผม ไก่ก็ได้สีกแล้ว ผักเฮาก็ได้เตรียมไว้แล้ว เครื่องเคียง หอมเปรย์ ผักกะแยง ต้นหอมครับ ผักแพวครับ ขาดบ่ได้ ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟครับมื้อนี้ ปวด เบิ่งค่ะ น่ากินบ่ครับ